สวัสดีชาว Akara Channel ครับ MCU Update ในคลิปนี้นะครับ พูดถึงตัวอย่างของ Avengers Doomsday รวมถึงข่าวข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของ Spider-Man Brand New Day โดยจากข่าวล่าสุดครับ จากรายงานของ Daniel อาร์ พี เค บอกว่ากลุ่มแก๊ง The Hand จะมาปรากฏใน Spider-Man Brand New Day นะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับข่าวคราวก่อนหน้านั้น ที่บอกว่าหนังเรื่อง Spider-Man Brand New Day นี้จะมีการต่อสู้กับเหล่ากลุ่มของนินจา ใน comic เนี่ยเหล่า The Hand จะสวมชุดเหมือนชุดนินจาสีแดง เป็นลัทธิคล้ายศาสนาศาสนาหนึ่งที่บูชาปีศาจ รวมถึงความสอดคล้องของทีมงานของเฉินหลง ที่บอกว่าได้มาทำงานในกองถ่ายหนังเรื่องนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งกลุ่ม The Hand เคยปรากฏอยู่ในซีรีส์ Daredevil ใน สาม ซีซั่นก่อนที่เคยฉายทาง Netflix นั่นเองนะครับ จากข่าวที่ผ่านมาเราทราบอยู่แล้วว่าตัวละคร The Punisher จะมาปรากฏใน Spider-Man Brand New Day เรื่องนี้ แต่จากข่าวที่บอกว่ากลุ่มของแก๊ง The Hand จะมาปรากฏใน Spider-Man Brand New Day ก็เป็นการตอกย้ำถึงข่าวคราว ที่บอกว่า Spider-Man จะมีการต่อสู้กับเหล่านินจา หลายคนก็เดาว่า Daredevil อาจจะมาปรากฏใน Spider-Man Brand New Day ด้วยหรือไม่นะครับ เพราะว่าตัวละคร Daredevil หรือ Matt Murdock เนี่ยก็เคยปรากฏในหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home ก่อนหน้านั้นมาแล้ว แต่แน่นอนว่าความเชื่อมโยงของ Daredevil กับ The Punisher นั้นเนี่ยถูกผูกโยงเรื่องราวมาแล้วจากซีรีส์ Daredevil Born Again ซีซั่นแรกนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวละคร The Punisher ที่จะมาปรากฏใน Spider-Man Brand New Day นั้นก็อาจจะเป็นพล็อตเรื่องใหม่มาเชื่อมโยงกับ Spider-Man รวมไปถึงข่าวลือก่อนหน้านั้นที่บอกว่า The Punisher นั้นจะมาช่วย Spider-Man หยุดยั้ง Hulk จากการที่ Hulk นั้นเนี่ยถูกทำให้เกิดความบ้าคลั่งที่ได้รับผลกระทบจากตัวละครซานทรานั่นเองครับ นอกจากนี้ครับข่าวคราวเกี่ยวกับตัวอย่างของหนังเรื่อง Avengers Doomsday จากรายงานของ The Hollywood Reporter บอกว่าเราจะได้ชมตัวอย่างของ Avengers Doomsday ใน สี่ เวอร์ชั่นด้วยกันครับ ซึ่งแต่ละเวอร์ชั่นนั้นจะออกมาอาทิตย์ละ หนึ่ง เวอร์ชั่นสำหรับคนที่จะได้ดูตัวอย่างแต่ละเวอร์ชันนี้นะครับ จะต้องเข้าโรงไปดูอวตารภาคที่ สาม ในโรงภาพยนตร์ครับ ถือได้ว่านี่คือกลยุทธ์ของทางดิสนีย์นะครับ อัครเชื่อว่าหลังจากนี้อาจจะมีการปล่อยเวอร์ชั่นออนไลน์มาทาง YouTube แต่อาจจะต้องรออีกนิดนึง หลังจากเรื่องราวของหนังเรื่องอวตารซาลงนั่นเองครับ นอกจากนี้การถ่ายทำของ Spider-Man Brand New Day ในขณะนี้เนี่ยหนังเรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหนังเรื่อง Spider-Man Brand New Day นั้นจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบหก ปีหน้านะครับ ซึ่งสิ่งที่น่าแปลกใจเราไม่ได้เบาะแสข้อมูลเกี่ยวกับนักแสดง Sadie Sink เลยว่าเธอจะมารับบทเป็นตัวละครตัวใด รู้แต่เพียงแต่ว่าเธอร่วมเล่นในหนังเรื่องนี้ พร้อมกับฉากหลุดจากกองถ่ายที่มีเธอสวมชุดคลุมบดบังการแต่งกายของตัวเธอ แน่นอนว่ามีข่าวแว่วมา เป็นข่าวลือว่าเธอเนี่ยจะมารับบทเป็น Jean Grey ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีข่าวข่าวว่า Sadie Sink จะมารับบทเป็นเมเดย์ลูกสาวของปีเตอร์พาร์เกอร์ฉบับของโทบี้แม็กไกวร์แต่เนื่องจากหลายคนก็ทราบดีว่าณตอนนี้ Avengers ภาคที่ ห้า ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Avengers Doomsday และบทบาทของแคงตามแผนเดิมที่ก่อนหน้านั้นจะให้ชื่อว่า Avengers The Kang Dynasty การเปลี่ยนแปลงบทบาทตัวละครบางอย่างของ เอ็ม ซี ยู เปลี่ยนแปลงไปใน part หลังๆ ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าที่ข่าวลือก่อนหน้านั้น ตัวละครจากนักแสดง Sadie Sink จะเป็นเมเดย์หรือณปัจจุบันอาจจะเป็น Jean Grey เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาลุ้นกันต่อไป มีข่าวคราวว่าเร็วๆนี้เราอาจจะได้ชมตัวอย่างแรกของหนังเรื่อง Spider-Man Brand New Day ด้วย เป็นไปได้ไหมว่าเรื่องราวของ Jean Grey ใน Spider-Man Brand New Day นั้นอาจจะเป็น Jean Grey ที่ยังมียีนกลายพันธุ์และยังไม่แสดงความสามารถอะไรมากมาย มันก็สอดคล้องกับแนวทางการดำเนินเรื่องของตัวละครใน เอ็ม ซี ยู ต่างๆ หลายตัวนะครับว่าตัวละครแต่ละตัวนั้นเนี่ยกว่าจะมีพลังอำนาจความสามารถว้าวๆให้เราได้เห็นเต็มศักยภาพเนี่ยต้องมีการปูทางตัวละครจากหนังเรื่องนึงไปยังอีกหนังเรื่องนึงหรือซีรีส์เรื่องต่อไปแบบค่อยเป็นค่อยไป ยกตัวอย่างง่ายๆจากตัวละครวานด้าที่ปรากฏอยู่ใน Avengers Age of Ultron กว่าเธอจะได้กลายเป็น Scarlet Witch นั้นเนี่ยเราก็ได้เห็นการเดินทางตัวละครตัวนี้ในซีรีส์ WandaVision แล้วเธอก็มีพลัง โอ พี มากๆ ในหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นั่นเองนะครับ มาที่ข่าวต่อมานะครับ เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Steve Rogers มีรายงานว่าหนังเรื่อง Avengers Doomsday จะเหมือนเป็นภาคต่อมาจาก Avengers Endgame โดยใช้จุดเชื่อมโยงตอนที่ Steve Rogers เอามณีไปคืนตามเส้นเวลาต่างๆ โดยในฉากหนึ่งนะครับก็คือฉากที่เบกกี้คาร์เตอร์กับ Steve Rogers เต้นรำกันที่บ้านหลังหนึ่ง จุดนั้นแหละครับจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดเรื่องราวใน Avengers Doomsday ประกอบกับทาง Marvel Studio ประกาศเลยนะครับว่าจะนำเอาหนัง Avengers Endgame กลับมาฉายในโรงภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบหก ปีหน้าเพื่อเป็นการกระตุ้นรายได้เพิ่มเติมนะครับให้กับหนังเรื่องนี้ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย Avengers Endgame เคยเป็นหนังที่มีรายได้มากที่สุดอันดับที่หนึ่งของโลก ก่อนที่อวตารภาคแรกครับจะมาเปิดโรงให้ฉายซ้ำจนรายได้แซงหน้า Avengers Endgame ไป แฟนๆ Marvel หลายคนก็บอกว่าการเอา Endgame กลับมาฉายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทางสตูดิโออาจจะมีการเพิ่มฉาก End Credit ที่เป็นฉากเครดิตใหม่ที่เชื่อมโยงเนื้อหาส่งตรงไปยัง Avengers Doomsday ก็เป็นได้นะครับเราต้องมาดูกันต่อไปว่าการที่ Steve Rogers เอามณีไปคืนยังเส้นเวลาต่างๆนั้นอาจจะเป็นจุดผิดพลาดที่ทำให้เกิดการ incursion หรือที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่อไปใน Avengers Doomsday อย่างไร รอชม Avengers Doomsday ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบหก ปลายปีหน้านั่นเองครับ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่อไปนะครับ อัครมีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัดเจอโฆษณามากวนใจ อัครมีโปรดีๆ มาแนะนำนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมันก็มีให้ชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์ม สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมากๆ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ อย่างเดียว การันตีด้วยผู้ใช้งานมาแล้วมากกว่า สองแสนห้าหมื่น Account ยังสามารถลุ้นรับรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนจากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า สามสิบ ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆที่ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนจริง สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้านี้ได้เลยครับ NF Theater ข่าวคราวเรื่องราวของตัวละครวิชั่นใน เอ็ม ซี ยู นะครับ หลังจากที่เราได้ชมซีรีส์ WandaVision เนี่ย ตัวละครวิชั่นก็กลายมาเป็น White Vision ซึ่งนักแสดงอย่างพอลเบตตานีได้ออกมาบอกว่าเขาอาจจะกลับมารับบทเป็นวิชั่นอีกครั้งหนึ่งใน Avengers Secret War ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมวิชั่นในหนัง Avengers Secret War เนี่ย เราจะได้ชมซีรีส์ที่เล่าถึงวิชั่นนั่นก็คือ Vision Quest ซึ่งก็ถือว่าเป็นซีรีส์ปิดท้ายในจักรวาลของ WandaVision ซึ่งก็จะมีการพูดถึงความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับอัลตรอนและก็วิชั่นที่เป็นเส้นเรื่องหลักของซีรีส์ Vision Quest นั่นเองนะครับ ซึ่งผู้สร้างซีรีส์ Vision Quest นั้นเนี่ย อย่าง Terry Matalas เองก็ออกมาเปิดเผยว่าแนวคิดเส้นเรื่องของ Vision Quest นั้น ถือได้ว่าเป็นซีรีส์เรื่องสุดท้ายในจักรวาล WandaVision หลังจากที่เราได้ชม WandaVision Agatha All Along ซึ่งใน Vision Quest จะมีความน่าสนใจก็คือ เราจะได้เห็นตัวละครในชื่อ เอ ไอ ที่เกี่ยวข้องกับโทนี่สตาร์กมากมายในสมัยก่อน และที่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นก็คือการกลับมาของ James Spader ที่เขาจะมารับบทเป็นอัลตรอนในซีรีส์ Vision Quest เรื่องนี้นั่นเอง นอกจากนี้ครับ นักแสดงอย่าง Ruaridh Mollica เขาจะมารับบทเป็น Tommy Maximoff ตัวละครแฝดอีกคนหนึ่งในฉายาสปีดที่เป็นลูกชายของวานด้าแม็กซิมอฟนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครดูเรื่องราวของซีรีส์ Agatha All Along เนี่ย เราจะรู้ว่า Billy Maximoff ย้ายจิตเข้ามาอยู่ในร่างของ William Kaplan ส่วน Tommy Maximoff เองก็อาจจะย้ายจิตตัวเองมาอยู่ในร่างของ Thomas Shepherd นะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับรายงานที่บอกว่านักแสดงอย่างมอริสและ Diane Morgan เนี่ย ทั้งสองคนได้รับเลือกให้มาร่วมเล่นในซีรีส์เรื่องนี้ และลอเรนเองก็บอกว่าเธอจะมารับบทเป็นตัวละคร Lisa Molinari ตัวละครที่มีความเชื่อมโยงใกล้ชิดกับ Thomas Shepherd นะครับส่วนไดนี่เนี่ยเธอก็จะมารับบทเป็นผู้ช่วยของตัวร้ายในเรื่องนี้ด้วย เราต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวของครอบครัวแม็กซิมอฟของวานด้านั้นจะมีบทสรุปเป็นอย่างไรในซีรีส์ Vision Quest เรื่องนี้นะครับมาที่ข่าวสุดท้ายครับข่าวนี้นะครับถ้าใครคิดว่าเรื่องราวของ Dr.Doom จะกลายเป็น spoil ของเรื่องราวใน Avengers Doomsday นั้นแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยครับโดยจากแหล่งข่าวจากต่างประเทศนะครับรายงานถึงความเกี่ยวข้องระหว่าง Dr.Doom กับหนูน้อยแฟรงกินริชาร์ดตัวละครที่ปรากฏในหนังเรื่อง The Fantastic Four First Step แน่นอนว่าตัวละครแฟรงกินริชาร์ดทำให้ Dr.Doom คิดถึงลูกชายของเขาเนื่องจากว่าในจักรวาลที่ Dr.Doom อาศัยอยู่นั้นเนี่ยนะครับมีการเกิด Incursion เกิดขึ้นนั้นลูกและเมียของเขาเนี่ยได้เสียชีวิตไปซึ่งการเกิด Incursion นี้ดันไปเกี่ยวข้องกับตอนที่ Steve Rogers ครับเอามณีไปคืนตามยังไทม์ไลน์ต่างๆจากเหตุการณ์ Incursion ทำให้ Dr.Doom เสียโฉมหรือมีร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นจึงเป็นที่มาที่ทำให้ Dr.Doom ใส่ชุดเกราะใส่หน้ากากที่ใบหน้าซึ่งก็ไปสอดคล้องกับอีกทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่า Dr.Doom เนี่ยหนีมาจากจักรวาลตัวเองมาอยู่ที่จักรวาล Earth แปดสองแปด ซึ่งเป็นจักรวาลของเหล่า The Fantastic Four First Step ก็ได้สวมรอยเป็น Dr.Doom ในจักรวาล แปดสองแปด มันก็ทำให้ Dr.Doom เกิดการฝังใจและก็แค้นใจคนที่ทำให้เกิด Incursion ทั้งหมดซึ่งนั่นเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ Dr.Doom ตามล่า Steve Rogers ต้นเหตุของการเกิด Incursion ในช่วงตอนที่เขาเอามณีไปคืนใน Avengers Endgame นั่นเองซึ่งทั้งหมดที่อัคราพูดมานั้นเนี่ยเป็นแค่เพียงข่าวลือแล้วก็เอามาเชื่อมโยงกันนะครับอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยตามนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันในหนังจริงๆรวมถึงสิ่งที่พวกเราตั้งตารอกันในช่วงนี้ก็คือตัวอย่างหนัง Avengers Doomsday ที่จะออกมา สี่ เวอร์ชั่นก่อนฉายอวตารภาคที่ สาม ในโรงภาพยนตร์เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการอัปเดตข่าวข่าวในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์อัคระอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ